เรียนเบาหวานวันละตอนกับครูหลินนะคะ ซึ่งมีประสบการณ์เบาหวานเกือบ 20 ปีที่ควบคุมได้โดยไม่เคยกินยาสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องโรคเบาหวานวันละตอนกันค่ะ ตอนที่1นะคะ ก็คือในเรื่องของการตรวจน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองเนี่ยทำได้อย่างไรนะคะ การตรวจน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองเนี่ยเรียกว่า Self Monitoring of Blood Glucose นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยแพทย์เขาก็ใช้คำย่อนะคะว่า SMBG นะคะ ทำไมเราต้องตรวจน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองนะคะ แล้วคนเป็นเบาหวานประเภทไหนที่เจาะน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองนะคะ ก็คือว่า ถ้าคุณเนี่ยมีภาวะของเบาหวานนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานประเภทที่1 ประเภทที่2 เบาหวานขณะตั้งครรภ์ หรือมีอาการของน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำบ่อยๆนะคะ คุณควรที่จะเจาะน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งคนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนะคะ อยู่กับโรคเบาหวานอย่างมีความสุขโดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาเนี่ย คุณหลินบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยนะที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องพกนะคะ พก เครื่องเจาะน้ำตาลในเลือดอะค่ะนะคะ แล้วก็คุณต้องเช็คนะว่าอาหารที่คุณกินเนี่ยมันส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างไร เมื่อเรารู้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เจาะเบาหวานวันละครั้งก็พอค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นเบาหวานอยู่นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเจาะน้ำตาลในเลือด ซึ่งเครื่องเจาะน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป แล้วเขาก็จะสอนวิธีการนะคะ ในการที่จะเจาะน้ำตาลในเลือด แล้วก็การแปลผลนะคะ เรามาดูวิดีโอนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เขากำลังเจาะน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็แค่นี้นะ ไม่ต้องกลัวว่านิ้วจะพรุนนะคะ ครูหลินเนี่ยเจาะจนแบบว่านิ้วไม่พรุนอะ เจาะเยอะมากเลยนะคะ
มาออกกำลังกายค่ะ ชอบมาออกกำลังกายก่อนอาหารเที่ยง
มาดู วิดีโอนิดนึงนะคะครูหลินก็เจาะ
รู้สึกว่า
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลในเลือดจะต่ำหน่อยเพราะว่ามือเย็นแล้วก็มีอาการใจสั่นนิดนึงนะคะ
ก่อนอาหาร
เดี๋ยวจะตรวจน้ำตาลให้ดูนะคะ ก่อนอาหารเที่ยง แล้วก็ทานไปก็ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำตาลก่อนออกกำลังกายเท่าไหร่เรามาดูกันเลยค่ะ เจาะน้ำตาลนะคะ เหมือนเดิม
นี้วิธีการเจาะน้ำตาลนะคะ
ต้องเช็ดออกก่อนนะคะไม่งั้นแอลกอฮอล์มันจะเข้าแล้วก็ทำให้การแปลผลเนี่ยคลาดเคลื่อนนะคะ
ต้องเช็ดออกก่อนนะ
สัก 2-3 รอบนิดนึง
ต้องเช็ดออกนะคะ
รู้
ไม่งั้นแอลกอฮอล์มันจะเป็น
สึกเหมือนน้ำตาลต่ำ นะคะ เพราะว่ามีอาการ
เราก็บีบเลือดนะคะในแผ่นเจาะ
มือเย็นแล้วก็ใจสั่นนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่ง
นะคะ
ลองดูนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ก็เป็นการเจาะน้ำตาลก่อนออกกำลังกาย
109 นะคะไม่ถือว่าต่ำเกินนะคะสามารถที่จะออกกำลังกายได้แต่ว่าถ้าเกิดคนเป็นเบาหวานแล้วก็ตรวจเช็คแล้วเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำกว่า90นะคะก็ควรจะกินอะไรมาก่อนเนาะหรือว่า พกอะไรมาสักหน่อยหนึ่งนะคะลูกอมอะไรเงี้ยก่อนออกกำลังกายนะคะเพราะว่าการที่เราไม่ให้น้ำตาลสูงเกินก่อนออกกำลังกายเพราะเราจะเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินในร่างกายออกค่ะเดี๋ยวหลังออกกำลังกายเสร็จจะมาตรวจเช็คน้ำตาลให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าน้ำตาลหลังออกกำลังกายเท่าไหร่ออกกำลังกายประมาณ1ชั่วโมงค่ะแล้วทำไมต้องเล่นเวทเทรนนิ่งเดี๋ยวมาไขข้อสงสัยกันในคลิปถัดไปค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างวิธีการเจาะน้ำตาลในเลือดนะคะของครูหลินเนาะ
มาออกกำลังกายค่ะชอบมาออกกำลังกายก่อนอาหารเที่ยง
ก็
รู้สึกว่า
เริ่มต้นเลยใครเป็นเบาหวานก็ไปซื้อเครื่องเจาะน้ำตาลมานะคะ
น้ำตาลในเลือดจะต่ำหน่อยเพราะว่ามือเย็นแล้วก็มี อาการใจสั่นนิดนึงนะคะ